ถึงหน้างานแล้วครับพี่น้อง นำทีมโดย เสียกุ้งนะครับ
เอ้ยทำไงมันนะเป่านะ
ฮะ
ก็ทำไงมันได้กระดูกเตะกระดูกหลอกนะก็ใช้พานตรงเป๊ะเลยนะ
อ๋อไอ้นั่นไงไอ้
ของผมมัน
ไอ้ของรถ
ของเดิมมันน้อยมันเอียง
ของรถใหญ่อะ
มันเตะอะไร
นั่นแหละ ไม่ลูกเตะของมันแหละแต่เอาขาไอ้ตัวของ เขาเรียกอะไรเนาะ
แล้ว
ชัก
เรา
ชักใบมีดของเกษตรอะ
เราต้องทำให้ตัวเผาด้วยไหมไหม
เอาไหน
เผานี่เหมือนเด้มานะตัวเจ้านี่ไปตัวก็
ทำไมทำไม ทำไม
มองสั่งใหม่มองแข็งแรงนี่เนี่ย
สร้างใหม่ ไอ้ตัวชักใบมีดของเกษตรอะ
อืม โอ้เหมาะเลยทีเนี้ยตรงเป๊ะ
สนใจติดต่อรถเกี่ยวครับโชคสุรเชษฐ์ครับ เบอร์นี้นะพี่น้องนะ
เอาแอร์มาทีเนี้ย
ไม่เอาแล้วเอ
รอดพระพุ่มอีกทีเนี้ย
<laughs>
<laughs> ยอดมันแป๊บ
โอ้ยอย่าเดือยเยอะนะ ไอ้ยาไอ้ไอ้
มีแต่หญ้าไปนี่ หญ้าเยอะ
ไอ้ข้าวหางอะ
อืมเขาดี
เตรียมพื้นที่นะพี่น้องนะ โอ้สุดนู่นแหละ สุดต้นยูคานะครับ
ไอ้หงานี่แปลกๆนะ
ฮะ
หงาจะสั่นกว่าเก่าไหม
มันอ้วนกว่าเก่า
ถอนยังไง
ฮะ
ผมก็มองแปลกๆเพราะมันแหลม
นั่นแหละอันนี้มันทำมันอ้วนยังไงไม่รู้
ๆเออผมก็มองแปลกๆไงมันสั่นกว่าเก่าไหม
เปลี่ยนกันนะ <laughs> อยากได้คืน
<laughs> ไม่ดีเลย
<laughs> ดีแต่ว่ามันมันมันอ้วนอ่ะมันไม่ไม่ผมผมอ่ะ
อยู่ที่ร้านทำ
ผมนี่แหละทำ
มันต้องเหลียวๆหน่อยนะ
<laughs> ไอ้ปาดปาดมุมไม่นั่นอ่ะปาดไม่ได้ไง มุมงานะ
อ๋อตัวปลายอะนะ
ไอ้ตรงข้างล่างมันเนี่ยมันปาดไม่ได้สวย
อ่า
ก็เลย
ลองทางนี้นะ
อืม
นี่มันขึ้นเกิน
ไม่ขึ้นหรอกทรงเดิมนี่แหละแต่ว่ามัน
เดี๋ยวมัน
มันมันอ้วนไอ้นั่นมันปาดได้สวยกว่าไง
เออ
อันนี้มันปาดไม่ได้สวย
มันก็มอง มันก็มองหงาเป็นหงาแปลกๆ
อยากทำสีส้มคืนแล้วเนี่ย งาซิ่งพี่น้อง
มันก็จะ เทียบค้างหนาก็จะหมดดิมันอะไรมันต้องตามันเบี้ยวไงวะ เราก็งั้นแหละแต่มันไม่ค่อยหมด
พี่ลงก่อนเลย
เอาเลยลุย
เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง
อย่างนู้นนะ
ฮะ
หยดน้ำมันอยู่
โอ้ คุณเยอะจัดพี่น้อง มาเกี่ยวอยู่ เขาย้อยนะครับ เขาย้อยเพชรบุรีนะครับ อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับก็ เป็นเขตติดต่อนะครับตรง เขตติดต่อวังมะนาวนะครับปากท่อวังมะนาวนะ หน้างานก็ เนี่ยครับพี่น้อง ดูหน้างาน กุ้งจอดกินข้าวอยู่นะครับ ฟางสวยจัดพี่น้อง ฟางยังสวยนะครับ ดี สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ อู้ นี่ขนาดสูงเลย ทั้งข้าวทั้งหญ้านะพี่น้องนะ หญ้าเยอะจัดครับ ปีที่แล้วนี่กระทงนี้ครับ ช่างโด จัดลูกมะพร้าวไปแล้วนะครับ กินลูกมะพร้าวนะพี่น้องนะ นี่ ต้นมะพร้าวครับโอ้ ช่างโดจัดมาแล้วครับ เดี๋ยวมาดูช่างแปงจะกินลูกมะพร้าวไหมนะครับ หล่อเหลาเอาการนะพี่น้อง สำหรับ ดี สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ นะครับ วัยรุ่นตู้แอร์นะพี่น้องนะ แอร์แอร์พังนะครับ เดี๋ยวคอยดูวิ่งต่อไปนะพี่น้องนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะพี่น้องนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปหน้านะครับกดติดตามไว้นะครับ ว่าเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดู รถรุ่นไหนนะครับก็ กดติดตามไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับสวัสดีครับ